สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา มาดูนะคะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงครึ่งปีหลังนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ไพ่ ทาโร่พยากรณ์นะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่เฮงเจีย เราจะพยากรณ์ในรูปแบบของจักรราศี ในช่วงครึ่งปีหลังนี้มาดูนะ ไพ่จะบอกอะไรชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ใบแรกได้ ใบแรกได้ อัศวินไม้เท้านะคะ ขออภัยค่ะ ใบแรกอัศวินไม้เท้า ใบที่สอง หนึ่งถ้วย ใบที่สาม เจ็ดเหรียญ ใบที่สี่ โอ้ สามดาบ ใบที่ห้า สองดาบ อืม ใบที่หก ใบที่หก สามเหรียญ ใบที่เจ็ด เก้าถ้วย ใบที่แปด ราชินีถ้วย เก้า ห้าถ้วย สิบ Judgment สิบเอ็ด สี่ไม้เท้า สิบสอง สิบถ้วย อืม สำหรับชาวราศีตุลเนาะ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอาจที่จะ ในไพ่บอกมาถึงการที่ว่าน่าจะ ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ย ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ ทีนี้เรามาดูชีวิตโดยรวมก่อนเนาะ เรามาดูว่าตัวตนของชาวราศีตุลได้ อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าเนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีตุลเองคุณเป็นคนเนี่ยคำพูดคุณมีเสน่ห์ คนมองว่าเจ้าชู้ คนมองว่าพูดเก่งเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ หรือไม่ว่าจะพูดอะไรกับใครเนี่ย มันดูแลดูเป็นน่าฟัง แล้วยิ่งมาติดกับไพ่หนึ่งถ้วย คุยสนุก คุยด้วยแล้วมีความสุข ใครอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วรู้สึกมีความสุข ชาวราศีตุลเนี่ยโดย อืม เท่าที่มาดามศึกษามานะ ราศีตุลจะเป็นราศีที่เจ้าชู้ เป็นธาตุลม เป็นธาตุที่อยู่นิ่งไม่ได้ มันเหมือนกับ คำพูดคำจาเขาดี ชาวธาตุลมเนี่ยจะมีอยู่สาม สามราศีนะ มิถุน ตุล กุม สามราศีเนี้ย มันจะมีความเจ้าชู้ที่แตกต่างกัน แต่ชาวราศีตุลเนี่ย จะเป็นการเจ้าชู้ที่เรียกว่า มันเป็นราศีของตาช่างอะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความเจ้าชู้ของเขา เขาจะมีความรู้สึกว่าใครให้ความสำคัญเขา เขา เขามองหาความยุติธรรม เขาหา เพราะฉะนั้นน่ะ ความยุติธรรมของเขาเป็นความยุติธรรมที่เข้าข้างตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นว่า ใครที่รักฉัน ใครที่ดีต่อฉัน อันเนี้ย คือความยุติธรรมของเขา เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลจึงกลายเป็นว่า เขาอะจะมีเสน่ห์ในการพูดจา มันจึงดึงดูดให้คนเข้ามา เพราะพูดแบบไหนเนี่ยดูสิ พูดแล้วมันทำให้คนฟังมีความสุข อยู่ด้วยใกล้ๆดี เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล คุณเอาตรงเนี้ย ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องด้านการงาน บอกได้เลยว่าคุณจะพูดอะไรก็ตาม คนจะชื่นชอบ จะส่งผลให้คุณมีรายได้ที่ดี จะส่งผลให้ตัวคุณเองมีความสุข มีความสุขเพียบพร้อมทุกอย่าง จากคำพูดคำจาของคุณ โดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับด้านไหน ด้านการพูด เป็นเซลล์ได้ มัคคุเทศก์ได้ เป็นไกด์ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาได้ดีเลยทีเดียว จะมีความคิดความอ่าน มีความมีลูกล่อลูกชนที่ดี เป็นโค้ช เป็นนักพยากรณ์ เป็นเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับด้านพูด เป็นครูบาอาจารย์ เป็นที่ เป็นที่ปรึกษาต่างๆ บอกได้เลยว่าชาวราศีตุล เรื่องคำพูดคุณสุดยอดมากเลย ในเรื่องในช่วง ครึ่งปีหลัง แล้วจะส่งผลให้คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามา จากคำพูดคำจาของคุณ เอาคำพูดคำจาไปใช้ในสิ่งที่มีประโยชน์ ถ้าไปใช้ในด้านความเจ้าชู้ บอกได้เลยว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณก็ได้แฟนแน่นอน เพราะว่าดวงมันเจ้าชู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราอ่ะเป็นคนไม่เจ้าชู้ บางคนจะบอกฉันราศีตุลแต่ฉันไม่เจ้าชู้ นั่นอยู่ที่คนนะ ในราศีของมาดามอะของมาดามนะ มาดามเนี่ยก็อยู่ในธาตุลม มาดามชาวราศีกุม คนดูมาดามบอกมาดามเจ้าชู้ แต่มาดามเป็นคนไม่เจ้าชู้ มาดามไม่ยุ่งเรื่องความรัก ไม่ยุ่งกับ ไม่ยุ่งเรื่องผู้ชายแฟนบวชมา ยี่สิบพรรษาแล้วเนี่ย แล้วเขาก็ไม่สึก มาดามก็อยู่ของมาดามโดยไม่ต้องมีคนใหม่ คนก็จะมองว่าเออแต่ในดวงมันน่าจะเจ้าชู้ แต่ทำไมไม่เจ้าชู้ เรามีส่วนอื่นประกอบ เราโฟกัสไปที่อะไร เราโฟกัสไปที่ครอบครัว เราโฟกัสไปที่เรื่องทำมาหากิน เราเอาความเจ้าชู้ของเราคือเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ในด้านการพูด เพราะฉะนั้นเราเอาเสน่ห์ในด้านการพูดของเราไปพูดต่อยอดในการทำมาหากินบอกได้เลยว่ารายได้ดี รายได้ดีในที่นี้เก้าถ้วย ติดอยู่กับเก้าถ้วยนะคะ ไพ่ที่คำพูดคุณติดอยู่กับเก้าถ้วยจะส่งผลทำให้คุณมีผู้ใหญ่ สนับสนุน สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง คุณจะทำอะไรก็ตามมี backup ที่ดี จากคำพูดของคุณที่เขารู้สึกรักใคร่เมตตาคุณ แต่ถ้าคุณใช้ไปในทางเจ้าชู้ คุณก็จะเป็นเก้าถ้วยอีกเหมือนกัน แฟนเพียบแฟนตึม แล้วไม่ง้อด้วย คนนี้ไปคนนั้นมา โดยไม่ง้อเลย เพราะฉันถือว่าคนต่อแถวมาชอบฉันเยอะแยะ ต่อให้คุณหน้าตาไม่หล่อไม่สวย แต่คุณมีเสน่ห์ไง คำว่ามีเสน่ห์เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องหล่อหรือสวย มันบอกไม่ถูก คำว่ามีเสน่ห์มันบอกไม่ถูกจริงๆนะ มันคุยด้วยแล้วมันรู้สึกมีความสุขอะไม่จำเป็นต้องหล่อหรอก ไม่จำเป็นต้องสวยหรอก แต่อยู่ด้วยแล้วสบายใจแค่นั้นเองนะคะ แต่ทีนี้ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์รายได้จะดีนะคะ จะมีรายได้เข้ามาแบบเป็นที่พึงพอใจสำหรับตัวคุณเลย แต่รายได้พอเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ย คุณมีภาวะของความเป็นแม่สูง ในที่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะมีภาวะของความเป็นแม่สูง คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็คุณก็คือคนที่คอยดูแลครอบครัว ค่าใช้จ่ายต่างๆ โอบไว้ทุกทั้งหมดในครอบครัว ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นเช่นนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไปใช้ในด้านการงาน คุณจะเอารายได้ทั้งหมดที่คุณได้มาไปลงกับครอบครัว ไปดูแลครอบครัวให้ครอบครัวมีความสุข คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือ โดยเฉพาะช่วยเหลือคนในครอบครัวในที่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่คู่ครองของคุณและลูกบุตรของคุณนะ อาจจะเป็นพ่อแม่และพี่น้องได้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเดือดร้อนเรื่องเงินขึ้นมาล่ะ แล้วเราจะไปพึ่งพาใครได้ไหม ในเมื่อเราเป็นคนที่เหมือนกับว่าเราเป็นคนเสาหลัก เออ ต้องพูดว่าเราคือเสาหลักของครอบครัว พึ่งพาญาติพี่น้อง พึ่งพาได้ยาก ชาวราศีตุลพี่น้องเองก็ลำบากอยู่นะคะ พี่น้องเอาจริงๆ พี่น้องไม่ค่อยขยันหรอก เขามีโอกาสที่เขาจะรวย เขามีโอกาสที่เขาจะมีเงินทองมากกว่านี้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำแค่พอที่จะพอมีมีขึ้นมาแล้วพอหยุดก่อนไม่ทำนะคะ เพราะฉะนั้นนะจะไปพึ่งพาเขา เขาไม่มีให้เราพึ่งพา ถ้าไปพึ่งพาญาติพี่น้องปุ๊บคุณจะผิดหวังอกหักผิดหวังเสียใจกับอะไรทีเดียว แต่ถ้าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยเกิดมี เอ่อ ถ้ายังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเกิดเดือดร้อน พึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม คุณแม่พึ่งไม่ได้นะคะ คุณแม่เองก็มีปัญหาร้อยแปดพันเก้ามีปัญหาเยอะแยะอยู่ในตอนนี้ ไม่สามารถให้พึ่งได้ ไปพึ่งคุณก็ผิดหวังหรือ หรือเขาอยากช่วยแต่เขาก็ช่วยคุณไม่ได้ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเสียใจ แต่ถ้าถามว่าไปพึ่งคุณพ่อได้ไหม ไปพึ่งได้แต่อาจจะโต้วาทีกันซะก่อนนะ คุณพ่ออาจที่จะเอะอะโวยวายเสียงดังใส่เราจนทำให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ ไม่งอก็ได้ ไม่พึ่งก็ได้ ชาวราศีตุลพึ่งได้จริงๆนะหนึ่งพึ่งตัวเองกับสองพึ่งเพื่อพึ่งพาเพื่อนฝูงได้นะ ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงถามว่าขอได้ไหมได้นะคะได้แต่ในที่นี้มันก็ไม่ได้หมายถึงว่า เอ้ยเขาจะช่วยเราจนเต็มร้อยแต่อย่างน้อยๆเราก็ยังมีกำลังใจเพราะว่าเพื่อนก็ช่วยเรานะคะแต่สำหรับชาวราศีตุลใครที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงิน อยากแต่อยากจะทำธุรกิจในช่วงของครึ่งปีหลังเนี้ยมาดามแนะนำว่าชาวราศีตุลยังไม่ควรทำนะคะถ้าจริงๆคุณเป็นคนมีฝีมือนะ คุณจะหยิบจับทำอะไรคุณก็ทำได้แต่ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี้ย ต่อให้คุณมีฝีมือเจ๋งสักแค่ไหนแน่สักแค่ไหนมันก็เจ๊งมันก็พังในช่วงในช่วงครึ่งปีหลังมันไม่ใช่ปีทองสำหรับชาวราศีตุลเพราะฉะนั้นน่ะราศีตุลพักไว้ก่อน อยากจะทำอะไรในช่วงครึ่งปีหลังอย่าพึ่งทำที่คุณทำอยู่เนี่ยไปก่อน เป็นช่วงของการที่อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่กับที่มีเกณฑ์ของการต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น ออกพบปะเจอเจอผู้คนในสังคม แล้วมันจะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอย่าเพิ่งคิดจะลงทุนทำอะไรไว้รอฟัง ฟังมาดามบอกอีกทีว่าครึ่งปีหน้านะคะต้นปีหน้าจะดีไหมแต่ในช่วงปลายปีนี้ปลายปีหกหกไม่เหมาะที่จะทำอะไรทั้งสิ้นอยู่นิ่งๆไปก่อนแม้กระทั่งพวกเล่นหุ้น คนที่เล่นหุ้นเองก็ในในช่วงนี้เหมือนจะดีจะดีแต่มีแต่พังนะมีแต่พังกับเสียนะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่หรอกบอกก่อนนะ ทีนี้มาดูเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีบริษัทที่เป็นของตัวเองอยากรู้ว่าลูกน้องบริวารไว้ใจได้ไหมลูกน้องบริวารเก่งนะ ลูกน้องบริวารเป็นคนขยันจัดได้ว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าใครมีธุรกิจส่วนตัวโชคดีที่ได้ลูกน้องดีแต่ว่าสิ่งที่ลูกน้องอ่ะเขาอ่ะรักเราและดีต่อเราเพราะเขามีความรู้สึกว่าเรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวดูแลเอาใจใส่เขาดี ถึงแม้ว่าบางทีเราก็อาจจะมีอารมณ์ร้อนไปบ้างนะคะแต่ว่าเราจะใช้พระคุณมากกว่าพระเดช มาดูถึงว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำงานประจำในที่นี้ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงาน เจ้านายก็เลย แอบส่งเสริมแอบสนับสนุนคุณอยู่ลับๆมันเป็นจุดเสียตรงไหนจุดเสียตรงเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยโอเคกับเราเท่าไหร่นักหมั่นไส้เรานะคะอย่าทำอะไรผิดพลาดนะผิดพลาดปุ๊บเนี่ยนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแล้วไปในทางเสียเสียหายหายหรือไปเติมไฟมากยิ่งกว่าเดิมแต่ถ้าเราทำอะไรที่ไม่มีช่องโหว่ให้ใครว่าเราได้ก็บอกได้เลยว่าเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ได้แต่รู้สึกหมั่นไส้เราไม่ค่อยชอบที่หน้าเราคนที่จะรักเราชอบเรามีน้อยบอกก่อนเลยว่าใครที่ทำงานประจำ ฝีมือการทำงานของคุณจัดว่าดีเจ้านายนะคะหรือหัวหน้างานรักเราชอบเราในการทำรักเราชอบเราชอบฝีมือในการทำงานคุณค่อนข้างเป็นคนบ้างานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจโลกภายนอก หรืออาจที่จะไม่ค่อยฉันบ้างานฉันเลยไม่สนใจเรื่องเพื่อนฝูง จะเป็นประมาณนั้นได้ด้วยนะคะ จะมุ่งมั่นทำแต่งานแต่จริงๆแล้ว ถ้าคุณมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย เพื่อนฝูงจะรักคุณมากกว่านี้ บางทีพอเวลาคุณทำงานแล้วคุณจะกลายเป็นอีกคนนึงเลย แต่ถ้าคุณอยู่บ้านหรือคุณว่างหรือคุณเจอคนที่ถูกอกถูกใจ คุณจะคุยแบบน้ำไหลไฟดับเลยทีเดียวนะ ทีนี้มาดูว่าสำหรับคนที่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ อยากรู้ว่าจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศไหม ยังไม่ได้ไปนะ ยังไม่ได้ไปนะ ครึ่งปีหลังเนี้ยจะถามว่าใจอยากไป แต่ยังไม่ได้ไปยังผิดหวัง เพราะว่ามันยังไม่พร้อมอะที่บ้านหรือว่าที่ครอบครัวเขายังไม่พร้อมที่จะให้คุณไป เพราะฉะนั้นใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจที่จะหรือว่าผู้ปกครองยังไม่ไม่พร้อมที่จะส่งให้ไปในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ มาดูถึงเรื่องการงานกันบ้าง ใครที่มีธุรกิจของตัวเอง มันจะยอดปลายปีนี้มันจะดีกว่าเมื่อตอนต้นปีไหม ไตรมาสสุดท้ายจะดีกว่าไตรมาสแรกๆไหม <coughs> ยังเขาบอกว่ามันมีเกณฑ์ของการที่มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงได้ หรือมันก็จะมีชื่อเสียได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ พยายามทำอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอย่าออกนอกลู่นอกทาง ทำอะไรให้มันถูกต้อง มันก็จะส่งผลทำให้มีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ถ้าจะถามว่าได้รายได้เป็นกอบเป็นกำ หรือมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำยังอ่ะ ปลายปีนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ แล้วจะบอกถึงเรื่องความรักของชาวราศีตุลด้วยเนาะ ความรักของชาวราศีตุลเนี่ยถ้าตั้งหลายราศีลืมดูเรื่องความรักเลยนะ ชาวราศีตุลเนี่ย คนโสด คนโสดเขาบอกว่าเวลาที่จะมีคนเข้ามามันดันไม่มีเข้ามาคนเดียวอ่ะ มันจะมามากกว่าหนึ่งคนมาให้คุณเลือก คนหนึ่งก็เป็นคนที่อกหักผิดหวังกับชีวิตคู่มา ส่วนอีกคนนึงเข้ามาก็จะเป็นคนค่อนข้างบ้างาน มันก็เลยทำให้คุณไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครดีบ้างาน มันก็มีความมั่นคงให้กับชีวิต ไอ้อกหักผิดหวังเสียใจมาก็รู้สึกสงสารอยากจะไปเยียวยาใจให้เขา มันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าลังเลไม่รู้จะเลือกใครดี มันถึงกลายเป็นว่าไงจับปลาสองมือ ถึงกลายเป็นว่าราศีตุลเจ้าชู้เพราะสาเหตุนี้ แต่ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ ระมัดระวังหน่อยนะ คู่ครองกำลังระแวงคุณอยู่นะว่าคุณเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคู่ครองของคุณนะคอยสนับสนุนคุณอยู่นะ ถ้าทำให้เขารู้สึกว่าระแวงว่าคุณเจ้าชู้ เดี๋ยวเขาจะเจ้าชู้กลับบ้างนะ เขาบอกอยู่นะ ในนี้นะ มันขึ้นมาอยู่นะคะ ว่าสำหรับชาวราศีตุล ถ้าคุณเจ้าชู้เมื่อไหร่เขาจะชูเขาจะเจ้าชู้บ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูถึงว่า สุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวราศีตุลเนาะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะ ไอ มีเสมหะ เจ็บคอ มีน้ำมูก แล้วก็เอ่อระวังเกี่ยวกับเรื่องไทรอยด์ต่อมทอนซิลอักเสบ ระวังเกี่ยวกับเรื่องแขนบ่าไหล่ กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรง ไหล่ติดจากการเป็นออฟฟิศซินโดรมนั่งทำงานอยู่ท่าเดียวมากเกินไป ทำงานนานๆเกินไป ระวังเกี่ยวกับเส้นเลือดที่หัวใจด้วยนะ แตกตีบตันนะคะ ไขมันอุดตันเส้นเลือด กระเพาะอาหารกำลังมีปัญหา กินอาหารไม่เป็นเวลาปวดท้องบ่อย เส้นเลือดหัวใจอ่ะตีบสองเส้นแล้วนะ สำหรับชาวราศีตุล ยิ่งใครพักผ่อนไม่เพียงพอ ใครที่กินน้ำอัดลมมากๆ ใครที่กินของมันของของมันหรือว่าอาหารทะเลบ่อยๆ ระวังคอเลสเตอรอลกับไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ เอ่อระวังเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ หรือว่าฉี่ไม่ค่อยออกจากการกั้นปัสสาวะมากเกินไป นั่งทำงานนานๆ แล้วบางทีขี้เกียจลุกขึ้นน่ะ รอให้มันปวดจนทนไม่ไหวแล้วค่อยลุก อันเนี้ยจะปัญหาจะเกิดขึ้น ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลออฟฟิศซินโดรมแน่ๆนะ เอวหลังสะโพกต้นขาก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการนั่งนานเกินไป ปวดหัวปวดข้อปวดเข่านะคะ ปวดข้อปวดเข่ามีปัญหาดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ มันก็เป็นโรค เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นโรคที่ไม่ได้รุนแรง แต่จะไม่รุนแรงเลยทีเดียวก็ไม่ใช่ เรื่องโรคหัวใจต้องระวังต้องไปตรวจนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทุกคน แต่ก็มีเกณฑ์ของการที่ ห้าสิบ อัพยิ่งต้องควรตรวจ หรือไม่ก็ สี่สิบ กว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องตรวจแล้วนะ มันไม่ใช่ว่าโรคนี้มันไม่ได้มาตอน ห้าสิบ แล้วแหละ เดี๋ยวนี้อาหารที่มันไม่ค่อยโอเคมันเยอะนะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนี่เขาจะไม่มีอาหารในพวกฟาสต์ฟู้ดหรือว่าไออาหารเขาเรียกอาหารขยะเนาะ อย่างเงี้ยมันไม่มีสมัยโบราณ เขาก็จะมาป่วยกันตอนอายุ ห้าสิบ หกสิบ แต่เดี๋ยวนี้นะ สามสิบ กว่า สี่สิบ มันก็เริ่มกันแล้ว เพราะฉะนั้นรู้สึกผิดปกติหายใจแน่นหายใจติดขัด ไปตรวจซะเถอะ หายใจแล้วรู้สึกมันผิดจังหวะไม่โล่งไม่เต็มปอด ไปตรวจซะ อย่าปล่อยนานไว้นะคะ ก็สุขภาพถือว่าไม่มีอะไรน่ากลัวมาก ก็ระวังเรื่องโรคหัวใจ เรื่องการเป็นออฟฟิศซินโดรมเป็นแล้วทรมาน เพราะมาดามเป็นอยู่เป็นแล้วทรมานจริงๆ ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยในที่นี้ศัตรูเปิดเผยถามว่า ศัตรูเปิดเผยจะทำอะไรเราได้ไหม ต้องบอกว่า ถ้าเขาคิดจะทำเขาก็ทำได้ เพราะว่าเขามี backup ที่ดีคอยสนับสนุนเขา คอยช่วยเขา แต่ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเขา เขาก็ไม่ทำอะไรแล้วนะ เขาเป็นคนที่ไม่ทำอะไรฉันอยู่นิ่งๆ ถ้าฉันไม่พอใจฉันฟ้อง ฉันฟ้องฉันให้คนอื่นจัดการ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาทำอะไรเราไม่ได้ แต่ศัตรูลับๆไม่มีนะ เพราะฉะนั้นโชคลาภมีไหม โชคลาภมีนะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภ คิดอยากจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีตุลแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวงสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ